แต่ส่วนหลักๆที่อยากจะถามก็คือ สิบห้า วันที่เหลืออยู่ต่อจากนี้ไปเนี่ยหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการรับคำวินิจฉัยของสวสี่สิบคนแล้ว คุณเศรษฐาเตรียมที่จะชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรนะครับ ก็ตอบคำถามมาหลายข้อเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปฟังคำตอบของนายเศรษฐาทวีสินที่ตอบคำถามช่วงนี้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ก่อนครับ
ไปเจอบริษัท มิตซูบิชิแบงก์กับซอฟต์แบงก์นะครับซึ่งมีเครือข่ายที่ดีในเมืองไทยผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยา แล้วก็อยากให้เมืองไทยเนี่ยเป็น ที่ที่มีสตาร์ทอัพมาอยู่เขาก็สนับสนุนตรงนี้ด้วย รวมถึงทั้ง ซอฟต์แบงก์เป็นเจ้าของบริษัทไลน์ที่พวกเราช่วยกันดีอยู่นะครับที่ใช้บริการเขาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บริษัทสุดท้ายที่เจอคือบริษัทนิเด็กซึ่งผลิต สินค้าเทคโนโลยีชั้นสูงก็มีโรงงานอยู่ในประเทศไทยมากแล้วก็มีความรักและผูกพันกับเมืองไทย มีการให้ scholarship กับนักเรียนไทยไปเรียนต่อด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ต่อยอดจากตรงนี้ก็คือวันที่สิบวันที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้ทาง บี โอ ไอ รวมถึงท่านประธานผู้แทนการค้าไทยก็จะบินไปโอซาก้ากับโตเกียวครั้งนึง เพื่อเป็นการตามงานนะครับแล้วก็ วันนี้ตอนเช้าผมก็ไปพูดที่ ฟอรัมของ นิเคซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นซึ่งมี ฐาน Regional Office ที่เมืองไทยด้วยก็ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของ future ของเอเชียครับ จบครับ เป็นที่น่าพอใจครับได้ก็ได้ตามที่เป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจรจาด้านการค้าเรื่องผลักดันทางด้านเชงเก้น เอฟ ที เอ นะครับแล้วก็ พอเมื่อกี้ตกไปนิดนึงตอนที่อยู่ญี่ปุ่นเมื่อวานนี้ก็เจอเป็นการส่วนตัวกับทางด้าน นายกมาเลเซีย นะครับท่านอันวาด้วยก็มีการพูดคุยกันเรื่องของการตั้งนิคมอุตสาหกรรมที่ตรง ใต้สุดของไทยแล้วก็เหนือสุดของมาเลเซีย นะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วตอนที่ผมอยู่ที่เมืองนอกว่า เนื่องจากปัญหาทางด้านชายแดนภาคใต้ก็ เริ่มปะทุขึ้นมาอีกผมก็จะไป เยือนภาคใต้ในอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้านี้นะครับแล้วก็ผมก็เรียนเชิญท่านไปด้วยท่านบอกว่าท่านอยากจะไปถ้าเกิดตารางว่างนะครับ
ท่านนายกได้เห็นทางท่านรักษาการผบมารายงานกับท่านนายกมีเรื่องอะไรเป็นพิเศษ
โอ้หลายเรื่องครับเรื่องของยาเสพติดที่อยู่ที่หนองคายนะครับแล้วก็เรื่องของคดีความที่ มีการระเบิดของโรงงานเคมีที่ระยองนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีประชุมต่อครับก็ไปคุยต่อเรื่องนี้นะครับ
ท่านนายก ท่านนายกคะเรื่องคดีที่ทางเมื่อวานนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการรับ ตรงนี้ท่านนายกได้ดูรายละเอียดในเรื่องของคำสั่ง
ได้ดูแล้วครับก็เดี๋ยวต้องคุยกับทนายในช่วงวีคเอนนี้ครับก็คุยกับทีมงานที่ที่ต้องไปทำเรื่องของตอบกับทางด้าน ศาลรัฐธรรมนูญช่วงเสาร์อาทิตย์นี้ครับ
ท่านนายกมองไหมคะว่าเรื่องนี้มันเป็นเกมการ เมืองหรือว่าถูกวางยาอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่อยากจะมองอย่างนั้นนะครับผมมองว่าเราเข้าสู่การเมืองแล้วเมื่อที่ผมพูดเมื่อวานนี้นะครับฝ่ายบริหารก็มีหน้าที่ตอบคำถามกับฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายตุลาการอยู่แล้วนะครับถ้าเราทำทำแล้วเขามีข้อสงสัยก็เป็นหน้าที่เราที่เราต้องตอบแต่ผมก็มั่นใจในในในเรื่องที่เราทำมาโดยว่าว่าถูกต้อง แต่ก็ไม่อยากจะไปพูดเยอะไปก็ผมคิดว่าต้องให้เกียรติทางศาลรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกันนะครับขอเตรียมข้อมูลก่อน
แต่โดยส่วนตัวเราไม่ได้มีความกังวลใช่ไหมครับท่านนายก
โทษทีอีกทีนะครับ
โดยส่วนตัวของท่านนายกเองไม่ได้มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
เรื่องของความกังวลนี่ผมตอบหลายหนแล้วนะครับก็มีคนถามเยอะเหลือเกินเรื่องกังวลเดี๋ยวผมกังวลทุกเรื่องครับนะครับเพราะอยู่ตรงนี้มันก็เรื่องของความเป็นอยู่ของประชาชนเรื่องปัญหาเศรษฐกิจนะครับปัญหาความเหลื่อมล้ำความไม่เท่าเทียมปัญหาที่มี ที่ทางท่านสวได้ไปร้องกับทาง ศาลรัฐธรรมนูญก็มีความกังวลครับ แน่นอนครับ
ค่ะท่านนายกคะทางด้านของประธานสภาอุตสาหกรรมอะค่ะได้ออกมาให้ข้อมูลค่ะว่าหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้รับวินิจฉัย ทีนี้ค่ะจะทำอย่างไรนะคะที่จะเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพราะเหมือนกับว่าตอนนี้จะกระทบกับความเชื่อมั่นนะคะในภาคอุตสาหกรรม
ก็ก็ผมเชื่อว่าตรงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าก็เป็นประเด็นเหมือนกันตรงนี้นะครับแต่ว่า ผมว่าเรื่องที่เราทำได้ปัจจุบันนี้ก็คือต้องทำงานต่อไป แล้วก็ชี้แจงว่าว่าว่ารัฐบาลก็ยังก็ยัง move on กับเรื่องนโยบายต่างๆที่เราทำอยู่นะครับ
ท่านนายกคะในเรื่องของทีมกฎหมายตรงนี้ท่านนายกจะใช้ในส่วนไหนคะในการที่ดำเนิน
ก็คงใช้หลายส่วนครับคงใช้หลายคนครับเดี๋ยวต้องขอไปปรึกษากันก่อนพรุ่งนี้นะครับ
จะใช้
เพราะเพราะยังยังไม่ได้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอ่อเจอกันเลยนี่เพิ่งกลับมาเดี๋ยวนี้นะครับ
ท่านนายกถ้าดูตามข้อกฎหมายอะค่ะท่านนายกจะมีแนวทางในการสู้อย่างไรบ้างคะหรือว่าชี้แจงไปตามข้อ
ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะเรื่องกฎหมายเรื่องเรื่องแนวทางหรือเรื่องอะไรเนี่ยผมว่าทุกอย่างต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของ ของความเป็นจริงอยู่แล้วนะครับแล้วก็เจตนารมณ์ด้วยนะครับ
ท่านนายกคะถ้าจับพลัดจับผลูมีอุบัติเหตุทางการเมืองเนี่ยค่ะท่านนายกจะเดินหน้าต่ออย่างไร
อุบัติเหตุอย่างไรครับต้องถามก่อน ก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะครับก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย ไม่ได้เรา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 เคารพทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการ ที่เดินเข้าสู่ถนนการเมืองอยู่แล้วนะครับ
ท่านนายกได้มีการพูดคุยให้กำลังใจคุณพิชิตอะไรยังไงไหมคะ
ไม่ครับวันนั้นที่บอกว่าตอนที่ ได้รับข่าวท่านท่านลาออกก็ผมสัมภาษณ์สื่อไปยังไม่ได้คุยเสร็จแล้วตอนกลางคืนผมก็โทรไปหาท่าน แล้วก็บอกขอบคุณที่ที่ท่านลาออกแล้วก็เห็นแก่ประเทศชาตินะครับก็แค่นั้นเองยังไม่ได้พูดคุยต่อไปเลยครับไม่ได้ไม่ได้มีอะไร มากไปกว่านั้น
ตรงนี้ในส่วนของการปรับครม.นะคะว่าตอนนี้ก็เท่ากับว่าว่างสองท่านนายกก็คือจะมีการปรับเลยไหมคะหรือว่ายังสามารถบริ
เดี๋ยวต้องขอไปคุยกับทุกๆพรรคทุกๆพรรคก่อนนะนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวเราก็ถือโอกาสนี้ไปไปนั่งคุยกันดีกว่านะครับมีหลายเรื่องที่ต้อง ที่ต้องพูดคุยกัน
ท่านนายกคะมันมีการเรียกร้องไปถึงตำแหน่งของท่านนะคะว่าจากทราบ แต่ทีเนี้ยมันอาจจะต้องแบบอาจจะกระทบจริงๆเนี่ยค่ะเราเตรียมแผนไว้อย่างไรบ้างคะ
ผมเตรียมแผนไว้ยังไงผมผมไม่ได้เตรียมครับผมต้องเตรียมตอบเรื่องของที่ศาลรัฐธรรมนูญมีข้อกังวลหรือข้อสงสัยมากกว่า นะครับแล้วก็คู่ขนานไปก็ต้อง บริหารบ้านเมืองต่อไปนะครับทำทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีต่อไปมีงานอะไรก็ทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อย่างวันจันทร์นี้ก็จะมีประชุม เอ่อเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจมาดู ว่าเราจะมากระตุ้นเศรษฐกิจกันอย่างไรนะครับ
คิดว่าจะตั้งใครแทนท่านพิชิตคะ
คำถามเมื่อกี้คำถามเดียวกับเรื่องของการปรับครม.ครับคงคงคงไม่ใช่คนเดียวนะครับก็คงต้องมาดูทั้งหมดแล้วก็เวลาที่มันเหมาะสมด้วย นะครับก็ต้องเพราะว่าทางรวมไทยสร้างชาติเองก็มีว่างอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็ต้องขอต้องก็ต้องให้เกียรติพรรคร่วมด้วยก็ต้องพูดคุยกัน ผมยังไม่ได้คุยกับท่านรองนายกพีรพันธ์เลยตรงนี้นะครับ